สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับครูแนนนะคะ กับ Aksorn on learn เช่นเดิมนะคะ เรายังคงอยู่กันในบทเรื่องของเอ่อ My Yummy Food เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะอยู่ที่ Lesson 4 นะคะ เราจะมาดูกันเรื่อง When's your birthday นะคะจำได้ไหมในครั้งก่อนนะคะครูสอนการออกเสียงของลำดับที่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลำดับที่เนี่ยมาใช้ในการพูดถึงประโยคกันจำได้ไหมที่ครูบอกว่าอุ๊ยเอาไว้ใช้แบบว่าอุ๊ยลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองแต่ว่ามันจะเอาไปใช้กับเรื่องของการบอกว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่นึกออกไหมคะเอาละนะวันนี้เราจะมาฝึกใช้กันจริงๆนะคะอ่าพร้อมแล้วเปิดหนังสือตามคุณครูไปเลยนะคะเด็กๆอ่าละค่ะมาเลยนะคะเรามาลองฟังกันแล้วหนูพูดตามด้วยนะคะมาเลยอ่ะอันแรกนะคะลองฟังดูนะเราพูดตามนะคะ
When's your birthday?
It's on the fourth of May.
ฟังทันไหมฟังทันไหมเขาพูดว่าอะไรนะอ่ะขออีกทีขออีกที
When's your birthday?
It's on the fourth of May.
อ่าไม่ยากเลยนะคะตามหัวข้อข้างบนเลยเห็นไหมคะข้างบนสีเขียวๆใช่ไหมลูก When's your birthday นี่คนนี้เขาพูดแบบนี้ค่ะเด็กผู้หญิงพูดว่า When's นะคะ your birthday แล้วพอถามว่า When's your birthday เนี่ยคือการถามว่าจำได้ไหมลูก when แปลว่าอะไร when แปลว่าอะไรคะ when แปลว่าเมื่อไหร่ถูกไหม when แปลว่าเมื่อไหร่เนาะตัวนี้นะ when แปลว่าเมื่อไหร่ถูกไหมคะเมื่อไหร่ When's your birthday ก็ถามว่าอ้าววันเกิดของคุณคือวันไหนเมื่อไหร่นั่นเองนะคะเด็กผู้ชายก็ตอบไปว่า It's on the fourth of May นะคะหนูสังเกตตรงนี้เห็นไหมคะเขาบอกว่า It's on the fourth of May มี on ด้วยเออมี on ด้วยอย่าลืมนะในบทก่อนๆเราเรียนไปคือ at ใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวเลขเนาะแต่วันนี้ที่เราเรียนลำดับที่นะคะที่เป็นวันเนี่ยเราจะใช้เป็น on นะคะแล้วก็มี the ด้วยหนูอย่าลืมนะลำดับที่ใช้ the ใช่ไหมคะแล้วก็ลำดับที่สี่มี th ด้วยนะไม่ใช่ four ธรรมดาแบบนี้ถูกปะคะไม่ใช่เนาะมี the แล้วก็เป็น fourth นะแล้วก็ of May อ่ะฟังอีกทีเราพูดตามนะคะ
When's your birthday?
It's on the fourth of May.
อ่ะพูดตามครูอีกทีหนึ่ง When's your birthday? It's on the fourth of May. อีกทีหนึ่งลูก When's your birthday? It's on the fourth of May. โอเคเนาะ on the fourth of May เนี่ย May แปลว่าเดือนพฤษภาคมถูกไหมคะใช่ไหมหนูก็ต้องไปจำเรื่องเดือนด้วยนะเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าเดือนมีอะไรบ้างนะคะอ่าทีนี้เรามาดูสิว่าเวลาการถามเลยนะคะ When's your birthday นะคะตัวนี้เป็นการถามว่า วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เวลาตอบหนูอย่าลืมนะ คุณครูย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าหนูจะต้องมีคำว่า on ด้วย แล้วมี the แล้วตามด้วยอะไรคะลำดับที่มี of อีกตัวหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเดือนนะคะ นี่คือ pattern ของมันเลยหนูต้องจำนะ เวลาพูดต้องพูดแบบนี้นะ เป็น It's on the fourth of May นะคะ It's on the fourth of May นะคะคือวันที่ สี่ ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะนะโครงสร้างแบบนี้เลยนะคะ When's your birthday และ it's on the ตามด้วยลำดับที่นะคะ แล้วก็ of ตามด้วยเดือนไหนลองดูซิคุณครูไม่แน่ใจเลยว่าหนูจำได้หรือเปล่า สมมติอ่ะเป็นวันเกิดคุณครูแล้วกัน วันเกิดของครูค่ะ คือวันที่ เจ็ดนะคะ เดือนสิงหาคมอ่าไหนลองซิไหนลองซิไหนหนูลองเป็นคุณครูซิลูกว่าสมมติถามว่า When's your birthday วันเกิดคุณเมื่อไหร่อ่ะหนูลองสมมุติว่าเป็นคุณครูค่ะ หนูตอบเป็นคุณครูว่า it's on ไหนลองซิลูกพูดไงนะ it's on วันที่ เจ็ด ลูกใส่ the เข้าไปก่อน เจ็ด คือ seven ใช่ไหมคะ seven แล้วก็เติม th เข้าไปด้วย of ช่วยหน่อยแล้วเดือนนี้จำได้เปล่าสิงหาคม เราเรียกว่า ออะไรนะ ออะไรนะ August ใช่ไหมคะ ให้เราพูดแบบนี้แล้วจุดเนาะ It's on the seventh of August เข้าใจไหมคะ แบบนี้นะอ่ะหนูก็ลองดูนะคะ ลองไปฝึกดูเวลาเด็กๆจะฝึกเราก็ง่ายๆนะ เราก็ลองจับคู่กับเพื่อนหรือคุยกับเพื่อนนะคะแล้วก็เราลองดูว่าวันเกิดของเราเนี่ยวันที่เท่าไหร่ ลองใส่ลำดับที่เข้าไปลูก แล้วก็ใส่เดือนเข้าไปนะคะ แล้วก็ลองพูดเป็นของเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเดือนอะไรนึกออกไหมคะ หนูก็จะได้ลำดับที่แล้วก็ได้เดือนด้วย โอเคอ่ะมาดูนะคะ ถ้าเราถามคนอื่นบ้างนี่ไง เมื่อกี้เราถาม When's your birthday ทีนี้ถ้าเราถามคนอื่นลูก หนูก็เอาคนคนนั้นนะคะ มาใส่ชื่อตรงนี้ เช่น When's Julia's birthday นะคะ ระวังดีๆนะ เรื่องนี้จะยากนิดนึงตรงที่มันมี apostrophe s สองตัวถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรนะ แต่หนูระวังก่อนนะคะ ถัดมาอ่ะเช่น When's Taro's birthday นะคะ ก็คือวันเกิดของ Taro คือเมื่อไหร่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็น apostrophe s ตัวแรกลูก apostrophe s ตัวแรกนะคะ ที่เป็นตัวนี้ เห็นไหมคะ ที่คุณครูวงไว้เนี่ยตัวนี้นะ วงสีส้มๆนะคะ หรือว่าในอของหนูเนี่ยจะเห็นเป็นตัวอักษรสีฟ้าใช่ไหมคะ apostrophe s ตัวแรกลูกมันมาจากคำว่า is นะคะเป็นตัวย่อของ verb to be นั่นเองนะคะแปลว่าเป็นอยู่คือเนาะแต่ apostrophe s ตัวที่สองลูกเราใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะนะ apostrophe s ที่เป็นสีแดงๆเอาขีดให้ตัวนี้นะลูกเห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ เจ้าตัวนี้ค่ะ apostrophe s ตัวนี้มันใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะเนาะว่าเป็นของจูเลียหรือว่าเป็นของทาโร่นั่นเองนะคะ ได้ไหมลูกเนาะแสดงว่าเวลาหนูเจอ apostrophe s หนูต้องดูตำแหน่งด้วยนะว่ามันคือรูปย่อของ is หรือมันเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะนะวิธีการสังเกตง่ายๆ ไม่ยากลูกหนูเห็นป่ะถ้าเกิดมันเป็น is มันก็จะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งของประโยคคำถามมาลูกมันจะอยู่หน้าประธานถูกไหมคะนะมันจะอยู่หน้าประธาน แต่ถ้าเป็น apostrophe s ที่เป็นแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะคั่นระหว่างนามสองตัวเห็นไหมคะ นึกออกไหมคะอ่ะเช่นสมมติ อันนี้บอกว่า Julia's birthday แปลว่าวันเกิดของจูเลียถูกไหมคะ แปลจากหลังมาหน้าก่อน แปลจากตัวนี้ก่อนลูก birthday ก่อน แล้วก็เป็น birthday ของจูเลียถูกไหมคะเนาะแปลจากหลังมาหน้า birthday ของ Taro เอาใหม่เอาใหม่ สมมุติคุณครูลองนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าเด็กๆเข้าใจไหม สมมติครูจะพูดว่าพ่อของแนน เออ พ่อของแนนให้เลือกระหว่าง Nan's father กับ father's แนน เออ เด็กๆห้ามงงนะ ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าคุณครูบอกแล้วแปลจากตัวหลังมาหน้าเนาะว่าอะไรไม่รู้ล่ะของอะไรสักอย่างหนึ่งแปลจากหลังมาหน้า ดังนั้น พ่อของแนน พ่อต้องอยู่ตัวหลังจริงปะดังนั้นตัวที่ถูกต้องคือตัวบน พ่อใช่ไหมลูกเนี่ยตัวหลังเนาะพ่อของแนนแบบนี้เข้าใจไหมคะนะเราจะไม่ใช่ father's Nan นะต้องเป็น Nan's father นะคะก็บอกว่าพ่อของแนนอย่างนี้นะไม่งงนะลูกเวลาเราจะใช้ apostrophe เราจะแปลตัวหลังก่อนลูกเนาะว่าอะไรของตัวหน้านะคะ แบบนี้ไม่ยากนะจ๊ะโอเคนะดังนั้นนี่คือโครงสร้างที่หนูจะถามคนอื่น เช่นเมื่อกี้เราถาม When's your birthday ใช่ไหมคะเราเปลี่ยนจาก your ลูกตรงนี้เป็นชื่อคนละใส่ apostrophe s ไม่ยากเนาะไม่ยากนะอ่ะโอเคมานะคะ อีกตัวหนึ่งคุณครูย้ำแล้วก็คือการใช้ on ใช่ไหมคะ on จะใช้กับวันที่นะคะนะแล้วก็ on เนี่ยใช้กับใครอีกคุณครูใช้กับวันลูกแล้วก็อีกอันนึงก็คือ on ใช้กับวันพิเศษ ทวนหน่อยทวนหน่อยหนึ่ง on ลูกใช้กับวันที่ใช่ไหมคะสอง on ใช้กับใครคะใช้กับวันวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะคะไล่ไปเลยนะจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์หนูไล่ไป แล้วก็ on ใช้กับวันพิเศษต่างๆเนาะหนูจำไปนะ on ใช้กับวันค่ะ แต่ว่าเวลาคุณครูจำคุณครูจำอย่างนี้ ปกติเดือนลูกอ่ะถ้าเป็นเดือน อันนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะ เดือนเนี่ยจะใช้กับ in แต่เมื่อไหร่เป็นเดือนที่มีวันที่ เออ เป็นวันที่แล้วก็บวกเดือนด้วยนะ วันที่แล้วก็มีเดือนเนี่ยนะ อันนี้หนูจะเปลี่ยนเป็น on จำได้ไหม in ใช้กับเดือนใช้กับปีลูก แต่เมื่อไหร่เดือนสมมติมีเดือนแต่ดูดีๆ ถ้ามันมีวันที่ด้วยหนูต้องใช้ใคร ใช้ on นึกออกไหมคะ อันนี้ห้ามลืมนะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขธรรมดาลูกเช่นบอกเวลาจะใช้ at นะในบทก่อนๆที่เราเคยเจอไปจำได้ไหมที่บอกว่าอุ้ย I get up at seven o'clock จำได้ไหมว่าโอ๊ยตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้าอะไรแบบเนี้ยนะคะเนาะหรือหนูจะบอกว่าหนูเกิดตอนสิบโมงเช้าอ่ะหนูก็พูดได้ว่า I was born นะคะ at ten o'clock แบบนี้นะแต่ถ้าหนูจะบอกอุ๊ยฉันเกิดวันพุธหนูก็ต้องบอก I was born on Wednesday เห็นไหมถ้าเป็นวันใช้ on นะคะหรือถ้าหนูจะพูดเป็นวันที่ก็ต้องเป็น on เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็วันที่ of แล้วก็ตามด้วยเดือนแบบนี้ไม่ยากนะเนาะโอเค อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เรื่องของ on ผ่านนะ ไปดูต่อค่ะ มาลองเลยนะคะ จากเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่า is on the แล้วก็ตามด้วยลำดับที่แล้วก็ of บวกเดือนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกัน It's on the third of July. It's on the third of July อุ้ยช่วยครูซิ third third คือวันที่เท่าไหร่เร็ว ถ้าหนูตอบได้ก็จะง่ายมาก third คือวันที่ สาม ดังนั้นภาพที่ถูกต้องคือตัวไหนลูก A B C ตัวไหนคะ อ่าต้องเป็นข้อ B นั่นเองถูกไหมคะเนาะเพราะว่าเป็น third of July นั่นเองนะคะ สมมติสมมติสมมติ สมมติมันมีเลข สาม เพิ่ม สมมติมันมีข้อ C สมมตินะคุณครูเปลี่ยนอ่ะข้อ D แล้วกัน สมมติมันเป็นเลข สาม เหมือนกัน หนูก็ต้องเช็คเดือนด้วยนะ นึกออกไหมคะ เพราะมันบอกว่าเป็น third of July หนูก็ต้องดูเช่น ถ้าข้อนี้มันเป็น third เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น June ข้อนี้ก็ผิดนะ ถูกไหมคะ ใช่ไหมต่อให้เป็นเลข สาม เหมือนกัน หนูต้องดูเดือนตรงนี้ด้วย ต้องดูทั้งวันที่แล้วก็เดือนไปกันต่อค่ะ ข้อที่ สอง ไหนลองช่วยครูซิ It's on the seventeenth of July อุ้ย seventeen มันคือเลขอะไรลูก seventeen seventeen จำง่ายๆ seven ก็คือ เจ็ดถูกไหมมี teen เข้ามาด้วยอุ้ยอันเนี้ยพอ เจ็ดอุ้ยยากละยากละคุณครูมันมี เจ็ด หมดเลยอะเจ็ดหมดเลย ถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด เราจะเรียกว่า twenty จำได้ไหม twenty ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่เนาะดังนั้น seventeen พอเป็น teen ปุ๊บ ถ้าไอตัวนี้ต้องเรียกว่า seven อย่างเดียวถูกไหมคะ ใช่ไหมดังนั้น seventeen ต้องเป็น สิบเจ็ด หรือหรือหนูดูเดือนด้วยก็ได้ เห็นป่ะพอเห็น July ปุ๊บบางคนบอกอุ้ยครูนี่ July ไม่ได้ผิดเลข แต่ July นี้ได้ไหมได้ ดังนั้นตอบข้อ C cat ถูกไหมคะ อันนี้ไม่ยากเนาะอ่ะข้อที่ สามคุณครูไม่ใบ้หนูลองดูเอง It's on the twenty-first of November. It's on the twenty-first of November อุ้ย November เจอเปล่า November อยู่ตรงไหน November อ่ะครูตัด choice อ่าคุณครูไม่ใบ้หรอก แต่คุณครูตัด choice ให้ <laughs> นะ ไม่ใบ้นะคะ November นี่ November twenty-first twenty-first ใครบอกได้บ้างแล้วเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ สามสิบเอ็ด เรา twenty-first เก่งมากนะคะ ตอบข้อ A นี่หลายคนบอกเธอบางคนหันไปกระซิบกัน เธอเรายังนับเลขไม่เป็นเลย ต้องไปฝึกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ต้องไปฝึก ใครที่ได้แล้วครูดีใจด้วย เพราะว่าถ้าหนูเห็นตัวเลขปุ๊บ หนูอ่านได้ใช่ไหมนอกจากในคลิปก่อนที่เราฝึกอ่านตัวเลขไป ถ้าหนูอ่านได้ปุ๊บ หนูจะรู้จริงๆว่าอ๋อ twenty-first นะ twenty-first twenty ก็คือ ยี่สิบ ถ้าเป็น สามสิบเอ็ด เราจะเรียกอะไรนะลูก สามสิบเอ็ด เราจะเรียกว่า thirty-first ใช่ไหมคะ thirty-first อ่า นะคะ แบบนี้เลยเนาะ อันนี้ไม่ยากนะ โอเค ไปดูต่อเลยค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ It's on the twelfth of March. It's on the twelfth of March อุ๊ย March March คุณครูแอบเห็น อืม อันนี้ตัดทิ้ง จริงป่ะ ตัดทิ้ง อุ๊ย twelve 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 ต้องเป็นอะไรคะ สิบสอง ถ้าอันแรกมันคือ twenty ใช่ไหมลูกเนาะ อันที่ ยี่สิบอ่ะ twenty ข้อที่ ห้า เอ่อ ข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อถัดไปนะคะ เรามาฝึกพูดกันนะคะนะ ไม่ใช่ข้อที่ ห้า นี่ครูหลอกนะคะ ฝึกพูด เรามาฝึกพูดกันดีกว่านะคะ เรามาฝึกกันนะ อ่ะ อันที่หนึ่งลูก อุ๊ย เราจะถามว่าอะไรนะ ลืมยัง ลืมยัง วันเกิดเธอวันไหนหรอ วันเกิดเธอวันไหนหรอ พูดยังไงนะลูก When's your birthday ใช่ไหม When's your birthday นะคะ เวลาตอบจำได้เปล่า ตอบได้ไหมตอบได้ไหม Is on ใส่ the ก่อน ตามด้วยลำดับที่ แล้ว of เราค่อยตามด้วยเดือน ถูกไหมคะ อ่าครูเขียนให้ดูนะ จะได้ไม่ลืม เตรียมตัวค่ะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ เราเรียกว่า the อะไร The first และเดือน March ก็เลยพูดว่า It's on the first of March. It's on the first of March. เอาใหม่ เอาใหม่ พูดใหม่ตามครูค่ะ When's your birthday? ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย เด็กพูดดังๆหน่อยแล้ว When's your birthday? เก่งมากดังขึ้น คำตอบค่ะ It's on the first of March. It's on the first of March. โอเคเนาะวันที่ หนึ่ง เดือนมีนาไหนใครเกิด หนึ่ง มีนาบ้างมีเปล่ายกมือ มีไหมมีไหมยกมือเลยอ่านะคะเพื่อนๆเตรียมตัวให้ของขวัญนะคะหนึ่งมีนาอ่ะไปดูต่อดีกว่าใครจะเกิดวันไหนนะนะ เดี๋ยวเราไม่อ่าไม่ต้องซุบซิบกันไม่ต้องซุบซิบว่าคนฉันเกิดวันไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวพูดตามครูก่อน ข้อที่สองลูกเราก็ต้องถามว่า When's your birthday? อ่ะพูดตามครู When's your birthday? โอ้เห็นไหมนะถามเธอเกิดวันไหนอะเด็กผู้หญิงเกิดวันไหนลูกจำได้เปล่าต้องเป็น the แล้วลำดับที่ใส่ of แล้วตามด้วยเดือนจำได้ไหมจำได้ไหมอ่า pattern มานะดังนั้นหนูต้องพูดว่า is on the thirtieth of April นะคะ ตัวนี้เวลาหนูออกเสียงเนี่ยนะจะยากนิดนึงอ่ามาพูดกันอีกทีนึงดีกว่านะคะ เราพูดว่า is on the thirtieth of April นะคะ มันจะยากตรงที่มันมีคำว่า the เนาะเสียง th ใช่ไหมคะ แล้วก็ thirty นะ thirty แล้วก็เอาใหม่ thirty แล้วก็มี th อีกทีหนึ่งนะ thirty นะ thirty of April นะคะ ได้ไหมตัวนี้คือ thirty นะ thirty แล้วก็มี th ตรงนี้นะคะนะ April เวลาหนูฝึกนะคะ หนูอาจจะยากนิดนึงนะคุณครูเข้าใจนะ เพราะว่าตัวนี้คุณครูก็ฝึกมาตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ เหมือนกันนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าหนูฝึกตั้งแต่ตอนนี้เวลาหนูโตขึ้นไปเนี่ยเวลาออกเสียงก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเสียง th เนี่ยมันเป็นเสียงที่ คือหนูไปฝึกตอนโตๆเนี่ยยากมากนะ ลิ้นมันแข็งแล้วนะ มันต้องเป็น third อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ the นะคะ thirty นะคะ thirty แบบนี้เลย of April โอเคไหมคะ ได้ไหมอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ยากนะลูกเนาะอ่ะโอเค ไปลองดูอันถัดมาค่ะเหมือนเดิมถามว่าวันเกิดคุณวันไหนต้องเป็น when when's your birthday นะคะ When's your birthday เช่นเดียวกัน birth ตัวนี้ก็ต้องมีเสียง th ด้วยอ่างั้นต่อไปนี้เวลาเราไปร้องเพลง Happy birthday to you จะไม่ birthday แบบนี้นะ ต้องเป็น Happy birthday to you เออต้องเป็น birth แบบนี้ด้วยนะคะมีเสียง th นะคะเนาะ When's your birthday นะคะตัวนี้ก็บอกว่าคุณเกิดวันไหนล่ะ วันเกิดของคุณคือวันไหนอ่ะพูดตามครูหน่อยแล้ว When's your birthday? เอาใหม่เสียง th ค่ะเด็กๆ When your birthday? เก่งมากพยายามนะบางคน the birthday ไม่เอาอย่างนี้นะลูกมันจะ birth birth อย่างนี้นะต้องเป็น birth ออกเสียงว่า birth แล้วก็แลบลิ้นมาหยุดไว้นึกออกไหมคะ When's your birthday? เหมือนเดิมนะคะ เราต้องพูด is on the ใช่ไหมคะ the แล้วก็ตามด้วย ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เราเรียกว่า twenty-fifth นะ twenty-fifth แล้วก็มีเสียง th ด้วยนะ of December อ่ะพูดตามครูค่ะ is on the twenty-fifth of December โอเคไหมคะนะยากนิดนึงนะ เพราะว่ามีเสียง th ทุกตัวเลยที่เป็นลำดับที่นะลูก ถัดไปนะคะ ถัดไปอ่านะเขาบอกว่าอะไรคะ ข้อถัดมาค่ะ เหมือนเดิม When's your birthday? พูดตามครูค่ะ อีกที When's your birthday? อ่าสิบสอง บ้าง เราพูดว่า is on the twelfth นะคะ twelve แล้วก็ตัวฟอฟันทีหนึ่งกันนะฟอฟันทีหนึ่งแล้วก็มีเสียงไอตัว th ด้วยนะ twelve นะคะ of July นะคะ is on the twelfth of July นึกออกไหมคะ twelve แล้วก็มี th อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะอ่ะถัดมาไว้มีน้องโกโกวา นะคะบางคนก็เริ่มละร้องเลยนะโกโกวานะคะ When's your เอ่อ When's Jim's birthday นะคะ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ your แล้วนะลูก เราไปถามแล้วอุ๊ย When's Jim นะคะ Jim's ด้วยนะ เพราะว่ามี apostrophe s นะคะ When's Jim's birthday ถามว่าวันเกิดของจิมเนี่ยนะคะคือวันที่เท่าไหร่นะคะเนาะก็คืออุ๊ย is on หนูเห็นไหมวันที่เท่าไหร่ลูกสองใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น the second นะคะ the second of November นะคะ is on the second of November นะคะพูดตามครูด้วยเลยเอาใหม่ When's Jim's birthday? Is on the second of November เยี่ยมมากนะคะ ยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงครูให้กำลังใจครูเข้าใจเลยว่าอ๋อลิ้นมันพันกันแล้วนะคะตอนนี้หนูบอกว่าคายลิ้นออกมาสิคะ <laughs> บางคนแบบปากเริ่มแบบเมื่อยแล้ว ภาษาอังกฤษออกเสียงมันจะอย่างเงี้ยลูกมันจะเมื่อยปากนิดนึงเพราะว่ามันจะมีแบบทั้งเสียงต้นเสียงกลางเสียงปลายเสียงท้ายเสียงอ้าปากทำปากกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเยอะนิดนึงอ่ะเหมือนเดิมค่ะขึ้นต้นต้องเป็น when ใช่ไหมคะแล้วก็ Julia's birthday นะคะ when Julia's birthday อ่ะพูดตามกู When's Julia's birthday อีกทีหนึ่ง When's Julia's birthday อ่าครูก็แทบจะแบบว่าคายลิ้นออกมาเช่นเดียวกันนะมันจะอ้างอย่างงี้นะคะ แล้ว is on the twelfth of March นะคะ twelve นะคะมันจะมี f แล้วก็อย่างงี้นะ twelve of March นะคะอีกทีหนึ่งอ่ะพูดตามกูลูก is on ดูปากด้วย the twelfth of March เนี่ยเก่งมากเริ่มพูดได้แล้วนะบางคนเริ่มนะเริ่มเริ่มมาแล้วลูกปากมาถูกทางแล้วต้องมาอย่างนี้นะคะอย่าลืมเสียง th มันจะเป็นอย่างนี้เอาลิ้นมาแตะแบบนี้นะคะมันจะแบบ the เห็นไหมถ้าเป็นเสียงเดแบบ the แบบนี้นะคะ twelve เห็นไหมคะมันจะเหมือนปิด birth เห็นไหมลูกถ้าถ้าเราพูด bird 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 เห็นไหมปากมันจะไม่เหมือนกันมันจะแบบ birthday เนี่ย birthday อย่างเงี้ยเห็นไหมคะต้องมีแลบลิ้นอย่างนี้ด้วยนะโอเค เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะ มาเลยค่ะอ่านี่ก็จะเป็น When's my birthday นะ When's my birthday อ่ะพูดตามครูค่ะ When's my Birthday อีกทีหนึ่ง When's my birthday? อ่าวันนี้คือวันที่ สี่ นะคะแล้วก็เป็นเดือนเมษด้วยนะเราพูดว่า is on the fourth of May. Is on the fourth of May พูดตามครูด้วยแล้ว is on the fourth of May. Is on the fourth of May อย่าลืมนะไม่ใช่ four นะ มันจะเป็น fourth มันต้องมีเสียงแลบลิ้นออกมาตรงนี้นะ fourth fourth มันเหมือนหนูพูดคำว่า four แล้วก็มี th เป็น fourth แบบนี้นะคะ ยากนิดนึงเนาะยากนิดนึงนะ สู้ๆนะนะคะ เอาล่ะนะคะ ในบทนี้เด็กๆ ลองพูดตามคุณครูละ ลองฝึกฟังเรียบร้อยนะคะอ่าแล้วมาถึงหน้าที่เราชอบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าพอขึ้นคำว่าสรุปปุ๊บนะคะแน่นอนว่าเตรียมตัวจบคลิปแล้วนะคะ เด็กๆ เริ่มยิ้มแล้วว่าไอ้นะหนูปากเบี้ยวกันไปหมดแล้วนะคุณครูเพราะว่าออกเสียงนะคะบางคนแล้วบอกคุณคุณน้ำลายกระเด็นใส่เพื่อนต้องระวังไว้นะคะหนูต้องแอบปิดปากกันเองนะเออเพราะว่าตอนนี้เราต้องแบบห้ามแพร่กระจายน้ำลายใส่เพื่อนนะคะอ่ะในส่วนของสรุปตรงนี้นะคะ บทที่หนูเรียนในวันนี้กับคุณครูเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่หนูต้องจำนะคะ อันแรกเลยก็คือการถามวันเกิดถูกไหมลูกว่าวิวันเกิดของเธอวันไหนนะคะ ให้เราพูดว่ายังไงนะคะ เด็กๆ เรามาทวนกันเร็วเราพูดว่า When's your birthday ใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราฝึกพูดกันไปเนาะแล้วเวลาตอบอย่าลืมต้องตอบว่า it นะถ้ามันมี apostrophe หนูเชื่อมเสียงก็ได้เป็น is อย่างนี้ก็ได้นะคะนะ it's on the อย่าลืม the นะ เราก็ตามด้วยลำดับที่ใช่ไหมคะ of แล้วตามด้วยเดือนนะ เช่นเมื่อกี้เราบอกว่าจำได้ไหมจำได้ไหมอ่ะยกตัวอย่างสมมติวันเกิดของครูก็เป็นเจ็ดสิงหาจำได้ไหมคะอ่า is on the seventh จำได้ไหม seventh นะคะ แล้วก็ th เนาะแล้วก็ of August ใช่ไหมคะถูกไหมสมมติอ่ะเป็นวันที่ หนึ่ง เดือนอ่า November ไหมอ่ะก็จะเป็น is on the first of November ได้ไหมคะ เวลาหนูเขียนหนูอย่าลืมนะลูก ถ้ามันเป็นพวกชื่ออะค่ะ เป็นชื่อแบบชื่อเดือนเงี้ยค่ะ น้องต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่อย่างนี้นะลูกเนาะ เนี่ย N ใหญ่ A ใหญ่แบบนี้นะคะ โอเคไหมอ่ะนะถัดมาอุ๊ยคุณครูขาหนูจำได้ว่ามันไม่ได้แค่ถามถึงวันว่าวันเกิดของคุณคือวันไหนนะคะ เรายังมีการถามอีกว่าอ้าวแล้ววันเกิดคนอื่นล่ะนะคะ เราใช้แบบนี้ค่ะเป็น when's แล้วก็ตามด้วยชื่อคนจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราฝึกกันไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อนะชื่อ เช่น Jim's birthday Julia's birthday Nan's birthday แบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาหนูถามก็เป็น when's Jim's birthday when Nan's birthday นะคะแล้วก็ when Julia's birthday หรือเพื่อนหนูชื่ออะไรชื่อเอ่อนัทก็เป็น when Nat's birthday แบบนี้ เพื่อนชื่อมิ้นก็เป็น when Mint's birthday อุ๊ยวันเกิดมิ้นคือวันไหนอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ แล้วเราก็ตอบเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันถามเป็นวันเนาะหนูสามารถใช้ คำตอบตัวนี้ได้เลยค่ะว่า is on the แล้วตามด้วยลำดับที่นะคะ แล้วก็ of แล้วตามด้วยเดือนแบบนี้นั่นเองนะคะ ยากไหมลูก ไม่ยากเลยนะ แต่มันยากตรงตัวเลขนี่แหละถือว่ายากที่เดือนนะคะ งั้นในบทนี้นะ หนูต้องไปฝึกนะ เชื่อครูลองไปฝึกกับเพื่อนทั้งห้องเลยก็ได้แล้วหนูจะเก่งขึ้น เช่น When's your birthday? วันเกิดเธอวันไหน แล้วก็ให้เพื่อนตอบมาว่าเป็นวันไหนนะคะ หรือให้เพื่อนถามกลับว่า When's your birthday? แล้วหนูก็ลองฝึกตอบเป็นวันเกิดของเพื่อนว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนั่นเองนึกออกไหมคะนะไปลองฝึกดูนะ โอเคนะ อย่าลืมไปฝึกแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ของเราเนี่ยจะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยนะยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนูลองไปขีดขีดเขียนเขียนดูนะคะว่าเขามีอะไรให้ทำเช่น บางอันให้จับคู่ บางอันให้วาดภาพระบายสีนะคะ หรือบางอันให้หนูลองแบบฝึกเขียนคำตอบนะคะ หรือว่าฝึกพูดด้วยนะ ไปลองฝึกดูนะคะ แล้วหนูจะเก่งมากขึ้นเนาะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็คงต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาติดตามชมกันในคลิปหน้าว่า เอ๊ะคุณครูจะเอาอะไรมาสอนอีก นอกจากตัวเลขแล้วเดือนแล้ว จะมีอะไรอีกนะที่เราจะฝึกพูดได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education